จังหวะนี้ 18 บาท Y 1ตัวคุณผู้ชมมาอีก 96 บาทนะครับคูณ 3 มาอีก 108 บาท Y 1ตัวคูณ 5 มาอีก 4,800 บาทสวยๆคุณผู้ชมโอ้โห โคตรจะแจ่มเอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าสูตรนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับก็คือสล็อตมาจองเวที่มีอัตราชนะถึง 97 คุณผู้ชมโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยนะครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับไป มาครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมสล็อตมาจองเวของค่ายสล็อต pg นะครับเพลินวันนี้นะครับผมลองเข้าไปดูที่หน้าสูตรนะครับก็ไปสะดุดนะครับที่ 97% ซึ่งเป็นอัตราชนะของสล็อตมาจองเวนั่นเองคุณผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นการเล่นตามสูตรนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ โอ้โหจังหวะนี้12 บาทนะครับคูณ2โอ้โหคุณผู้ชมไม่ไหลนะครับน่าเสียดายจริงๆโอ้โหไปเรื่อยๆคุณผู้ชม มาโอ้โหก็ยังไม่เข้านะครับตอนนี้ถือว่ายังเงียบอยู่คุณผู้ชมเมื่อกี้นี่มี scatter มาให้ชมได้เล่น1ตัวนะครับโอเคโอ้คุณผู้ชมยาวๆเลยครับตอนนี้มา240 บาท Y 1ตัวคูณ2โอ้โห ยังไม่มานะครับสำหรับคูณ2ของเราปีไปที่240 บาทคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้จังหวะนี้ Y 1ตัวมาอีก72 บาทคูณ3โอ้โหคุณผู้ชม84 บาทนะครับมี scatter มา1ตัว ไปลุยกันต่อคุณผู้ชม โอ้ scatter มาทีละตัวคุณผู้ชมโอ้โหมาทีละตัวจริงๆนะครับ ไม่พอนะครับต้องมา3ตัว4ตัว5ตัวก็ว่าไปนะครับถึงจะแจ่มนะครับสำหรับ scatter โอเคคุณผู้ชมจังหวะนี้ลุ้นเข้า free game โอกาส2ช่องหูผ่านไปช่องหนึ่งแล้วอีกช่องหนึ่งว่าไงช่องสุดท้ายโอ้โหคุณผู้ชมไม่เข้านะครับน่าเสียดายสุดๆไปเลยนึกว่าจะได้เข้า free game นะครับ โอ้โห คุณผู้ชม ยาวๆจริงๆครับผมยังไม่มาเลย จังหวะนี้18 บาท Y 1ตัวคุณผู้ชมมาอีก96 บาทนะครับคูณ3มาอีก108 บาท Y 1ตัวคูณ5มาอีก 4,800 บาทสวยๆคุณผู้ชมโอ้โห โคตรจะแจ่มโคตรเอาครับผมคุณผู้ชมโคตรสวย ก็มาดิครับโคตรแจ่มคุณผู้ชมพูดได้คำเดียวว่าแจ่มจริงแจ่มจริงนะครับโอ้โห มาแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ทีเดียวเลยคุณผู้ชมตอนนี้เป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดรวมสักครู่คุณผู้ชมอ่ะโอเคครับผมเปลี่ยนไปที่ 5,000 กับอีก22 บาทนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมันแจ่มจริงๆได้อยู่คุณผู้ชม สวยๆเลยคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าแจ่มมากๆนะครับ วันนี้ก็จะประมาณเท่านี้แล้วกันคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับการเล่นตามสูตรนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแจกเอาไปให้ใช้ฟรีๆคุณผู้ชม อ่ะมา
没事，快点打噻。
อ๋อเกือบลืมนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ติดตามนะครับช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง เอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรวมถึงกิจกรรมใหม่ๆนะครับโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมบอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ